สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชมสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวในสมัยรัชกาลที่ห้า และเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่หก เริ่มจากเหรียญทางขวามือนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวเนื้อทองแดง เป็นเหรียญกระสาบขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความ จุฬาลงกรณ์ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวย่อนะครับปอปาจุดรอเรือจุด ด้านขวาขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความ พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยาม เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรศหนึ่งศูนย์เก้าประกาศใช้ หก กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยสามสิบ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับก็ปกติ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญก็เป็นพระสยามเทวาธิราชประทับนั่งอยู่บนโล่นะครับ พระหัตถ์ขวานะครับก็จะเท้าอยู่บนขอบโล่นะครับ อักษรด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับคำว่าหนึ่ง ด้านขวาขอบเหรียญนะครับอักษรคำว่าเสี้ยว ด้านล่างขอบเหรียญนะครับก็จะมีตัวเลขไทยนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวรศหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เป็นเหรียญกระสาบเนื้อทองแดงผ่านการใช้ผ่านการล้างนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ หนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่หก ด้านหน้าตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่หก อักษรด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับ มหาวชิราวุธส่วนด้านขวาขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความสยามมิน จำนวนการผลิต เก้าล้านแปดหมื่น เหรียญนะครับน้ำหนัก ที่ชั่งมานะครับเหรียญนี้นะครับน้ำหนัก สิบสี่จุดเก้าห้า กรัมนะครับ ก็เป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินของแท้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยในสภาพสวยนะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่หก อักษรด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นตัวอักษรหัวกลมนะครับ อักษรข้อความ มหาวชิราวุธ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความสยามมินนะครับลักษณะตัวอักษรนะครับก็จะเป็น ตัวอักษรหัวกลมนะครับ นะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ สังเกตนะครับพระพักตร์รัชกาลที่หกนะครับ นะครับสวยงามคมชัดนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีฟันเฟืองนะครับ นี่ครับลักษณะของเหรียญแท้นะครับให้สังเกตนะครับ ระหว่างร่องของฟันเฟืองนะครับ ก็จะ มีเส้นนะครับ เส้นที่อยู่ตรงกลางระหว่างร่องนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกระสาบนะครับ ก็จะเรียกกันว่าเส้นขนแมวนะครับ เป็นลักษณะ ของเหรียญแท้นะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตฟันเฟืองนะครับ ไม่มีรอยบิ่นนะครับ ก็จะเห็นเส้นขนแมวระหว่างฟันเฟืองชัดเจนนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ พลิกเหรียญมานะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ ปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นช้างสามเศียรนะครับ เป็นช้างไอราพต อักษรด้านข้างขอบเหรียญนะครับ ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ อักษรคำว่าสยามรัฐ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขไทยนะครับ สองสี่ห้าเก้านะครับ ด้านล่างนะครับ อักษรคำว่าหนึ่งด้านขวาตรงนี้นะครับ อักษรคำว่าบาท ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองสี่ห้าเก้านะครับ เป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินของแท้นะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นบล็อกนิยมนะครับในปีพศสองสี่ห้าเก้านะครับ บล็อกที่นิยมนะครับก็จะเป็นบล็อกพระจันทร์ไขว้นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกที่นิยมลงมาจากบล็อกพระจันทร์ไขว้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ให้สังเกตบริเวณนี้นะครับก็จะมีวงกลมตรงนี้นะครับ วงกลมที่อยู่ด้านหน้า หัวงองูนะครับ นี่ครับใช้กล้องส่องนะครับ นี่ครับวงกลมนี้นะครับก็จะแหว่งมาทางขวานะครับ ก็จะนิยม เรียกกันว่าบล็อกพระจันทร์เสี้ยวนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ราคาประเมินของเหรียญ บล็อกพระจันทร์เสี้ยวพศสองสี่ห้าเก้านะครับ ผ่านการใช้น้อยสภาพสวยแบบนี้นะครับ ราคาเหรียญละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ นี่ครับสังเกตตาช้างนะครับก็จะ เห็นชัดเจนนะครับสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับ นี่ครับตัวอักษรด้านข้างขอบเหรียญนะครับสยามรัฐนะครับ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับตัวเลขไทยนะครับสองสี่ห้าเก้า ด้านล่างนะครับอักษรคำว่าหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะครับอักษรคำว่าบาทนะครับ เป็น เหรียญหนึ่งบาทพศสองสี่ห้าเก้าบล็อกพระจันทร์เสี้ยวนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับสภาพสวยนะครับ ราคาประเมินเหรียญละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเหรียญทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งเซี่ยวนะครับ เป็นเหรียญกระสาบเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญนะครับ พระสยามเทวาธิราช ประทับนั่งอยู่บนโล่นะครับพาดขวานะครับก็จะเท้าอยู่บนขอบโล่นะครับ อักษรด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับคำว่าหนึ่ง อักษรด้านขวาขอบเหรียญคำว่าเสี้ยว ด้านล่างขอบเหรียญนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับตัวเลขศูนย์นะครับสนิมกินนะครับ ผ่านการล้างนะครับตัวเลขศูนย์หายไปนะครับ เป็นเหรียญรอสอหนึ่งศูนย์เก้านะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูป รัชกาลที่ห้านะครับใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้ผ่านการล้างนะครับ ลักษณะของผิวเหรียญนะครับก็จะเป็นหลุมนะครับ นะครับเป็นหลุมสนิมนะครับ นี่ครับอักษรด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับปอปาจุดรอเรือจุด ด้านขวาขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความ พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับสนิมนะครับก็จะขึ้นเต็มเหรียญนะครับ เป็นสนิมเขียวนะครับ เหรียญนี้นะครับผ่านการแช่น้ำส้มสายชูนะครับประมาณสองวันนะครับ สนิมก็จะค่อยๆหลุดออกไปนะครับ นะครับผ่านการล้างนะครับรายละเอียดของเหรียญนะครับยังสวยงามคมชัดนะครับเป็น พระเศียรตรงนะครับปกตินะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ในโล่นะครับก็จะแบ่งเป็นสามห้องนะครับ ห้องบนนะครับก็จะเป็นช้างสามเศียรหมายถึงสยามเหนือสยามกลางสยามใต้ ห้องล่างด้านซ้ายนะครับเป็นรูปช้างยืนหมายถึงประเทศสลาดลาวนะครับส่วนห้องล่างด้านขวานะครับเป็นรูปกริดไขว้หมายถึงประเทศสลาดมาลายูนะครับ นี่ครับใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับโล่นะครับแบ่งเป็นสามห้องนะครับห้องบนนะครับเป็นช้างสามเศียรนะครับ ส่วนห้องล่างนะครับเป็นรูปช้างยืนนะครับ ส่วนห้องล่างด้านขวานะครับเป็นรูปกริดไขว้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้ผ่านการล้างนะครับก็จะ มีร่องรอยของหลุมสนิมนะครับ อันนี้นะครับก็มานำเสนอให้ชมสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวในสมัยรัชกาลที่ห้า และเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่หกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ